พรรคที่จับมือกันแล้วเนี่ยเป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยต้องจับมือกันตลอดทางสิ่งที่จะดีที่สุดสำหรับฝ่ายประชาธิปไตยดีที่สุดสำหรับการจะทำให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยคือพรรคที่จับมือกันสามร้อยกว่าเสียงนี้อยู่ด้วยกันเป็นยังไงก็เป็นด้วยกันตั้งไม่ได้ก็ตั้งไม่ได้ด้วยกันปัญหาของประเทศนี้คือการสืบทอดอำนาจเผด็จการที่พลเอกประยุทธ์กับพวกได้วางระบบไว้ตั้งใจจะให้อยู่ไปอย่างน้อยสิบสามปีพรรคฝ่ายประชาธิปไตยต้องผนึกกันอยู่ด้วยกันไม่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 เตะหมูเข้าปากหมาเลยถ้าลองเปลี่ยนสูตรลองลองเปลี่ยนสูตรเป็นว่าเอาส่วนใดส่วนหนึ่งไปร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาลเดิมอันนั้นแหละตัวเองจะไปเป็นหมูเข้าไปในปากหมา อันนี้คือที่ผมเสนอก่อนหน้านี้นะ แต่ก็ไม่ได้สื่อสารกันเขาคงไม่ได้เอาความคิดผมไป แต่ผมคิดว่า พรรคที่จับมือกันแล้วเนี่ยเป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตย ต้องจับมือกันตลอดทาง สิ่งที่จะดีที่สุดสำหรับฝ่ายประชาธิปไตย ดีที่สุดสำหรับการจะทำให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย คือพรรคที่จับมือกันสามร้อยกว่าเสียงนี้อยู่ด้วยกัน เป็นยังไงก็เป็นด้วยกัน ตั้งไม่ได้ก็ตั้งไม่ได้ด้วยกัน ก็อย่างที่ว่าก็ให้ อีกฝ่ายหนึ่งตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยไป แล้วเราก็ไม่ต้องไปประณามรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วก็ตั้งได้ตามกติกาก็ตั้งมา เราอยากอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อไหร่ก็อภิปรายเมื่อนั้น ยังไม่อยากก็ยังไม่ต้องอภิปรายมันไม่มีสูตรอย่างที่บอกอ่ะมันไม่มีสูตรที่ว่าถ้าสามร้อยสิบกว่าเสียงจับแยกกันเป็นสองฝ่ายเป็นสอง สองส่วน แล้วไปรวมกับอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ไม่มีทางอธิบายได้ว่ามันจะดี ดีอาจจะมีดีข้อหนึ่งก็คือตั้งรัฐบาลได้ แต่ว่า โจทย์ของประเทศนี้อันนี้เราพูดกัน หลังวันที่ยี่สิบสองพฤษภา ก็คือในโอกาสครบรอบเก้าปีรัฐประหาร ก็ต้องเข้าใจโจทย์ของประเทศนี้ปัญหาของประเทศนี้ ปัญหาของประเทศนี้คือการสืบทอดอำนาจเผด็จการที่พลเอกประยุทธ์กับพวก ได้วางระบบไว้ ตั้งใจจะให้อยู่ไปอย่างน้อยสิบสามปี สิบสามปีนับจากอะไรก็คือพอครบเก้าปีแล้วสวมีอำนาจอีกหนึ่งปีเขาก็โหวตนายกก็เดิมเขาคิดว่าพลเอกประยุทธ์ก็จะได้เป็นนายกต่ออีกสี่ปี อีกสี่ปีมันก็รวมเป็นสิบสามปี แล้วยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี ทีนี้มันเกิดมาสะดุดเร็วกว่าที่พวกเขาคิดที่เขาวางแผนเอาไว้ก็คือว่า พรรคพลังประชารัฐเกิดแตก แล้วกลายเป็นกระจัดกระจายไปแล้วก็หลักๆก็เหลืออยู่สองพรรค แล้วเป็นพรรคการเมืองที่ได้รับความนิยมต่ำมากเมื่อเทียบกับทุนเดิมของเขาเนี่ยก็ถือว่าต่ำมาก นายกรัฐมนตรี รักษาการแท้ๆเป็นแคนดิเดต เป็นประธานพรรค แต่ว่าได้คะแนนน้อยมากมันก็คือ ประชาชนเขาไม่ให้คุณสืบทอดอำนาจอีกแล้ว ทีนี้เมื่อเขาไม่ให้พวกนี้สืบทอดอำนาจอีกแล้ว พรรคการเมืองที่รวมกันเป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยจะไปชุบชีวิต พวกนี้ไม่ว่าจะปอไหนนะขึ้นมาเนี่ย เพื่ออะไร มันก็ทำไม่ได้ นะ ถ้าคิดในแง่ความเชื่อมโยงกับการรัฐประหารเมื่อเก้าปีก่อน พรรคฝ่ายประชาธิปไตยต้องผนึกกัน อยู่ด้วยกัน และถ้ายังตั้งไม่ได้ ก็ ก็ตั้งไม่ได้ อย่างที่ คุณวิษณุมาบอกว่าโอ้ยมันนานนะอีกตั้ง ถึงพฤษภาปีหน้าอะไรต่ออะไรมันจะ บ้านเมืองจะเสียหายก็ บ้านเมืองเสียหายก็เพราะพวกคุณนั่นแหละ ใช่ไหมครับพวกสวทำไมไม่ ทำไมไม่ยกมือให้ตาม ที่ประชาชนส่วนใหญ่เขาเขาตัดสินไปแล้ว ถ้าสวยกมือให้ตามที่ประชาชนส่วนใหญ่ตัดสินไปแล้วก็จะได้รัฐรัฐบาลรัฐบาลแบบไหนรัฐบาลที่เสียงส่วนใหญ่ของประชาชน เกินกว่าสามในห้าโดยไม่ใช่เกินครึ่ง สามร้อยสิบกว่ามันเกินเกินสามในห้าใช่ไหม สามในห้ามัน สามในห้ามันก็ต้องสามร้อย ถูกไหม เกินไปตั้งเยอะ ไม่ได้เรื่องเสียหายอะไรนี่ที่สวจะ ทำตาม มติของ ประชาชนเสียงส่วนใหญ่ แต่คุณไปเลือกใช้วิธีงดออกเสียงมันก็ตั้งไม่ได้ ตั้งไม่ได้ แล้วจะบอกว่าเพราะฉะนั้นยังไงก็ได้ขอให้ตั้งได้เถอะอะไรเงี้ย นะมันก็ มันก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน ผมคิดว่าเราเราคุยกับประชาชนได้ว่าถ้าตั้งไม่ได้ นะ เราไม่ควรจะดิ้นรนแบบ เอาไงก็ได้ขอให้มันตั้งได้ก็แล้วกันเพื่อให้มีรัฐบาลเพราะถ้าอย่างนั้น มันก็จะแก้ปัญหาไม่ได้อยู่ดีก็เหมือนกับก็ก็ทำไมก่อนหน้านี้เราไม่ไม่ให้พลเอกประยุทธ์เป็นรัฐบาลกันไปอ่ะ ไม่ต้องไปแข่งอะไรกับเขาให้ก็เป็นรัฐบาลต่ออีกสี่ปีก็ได้รัฐบาลใช่ไหมมีรัฐบาลต่อแต่มีแล้วมันแก้ได้ไหมก็มันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าเราสามารถอธิบายกับประชาชนได้ว่า ตั้งไม่ได้เพราะอะไรและถ้าจะตั้งให้ได้ จะต้องทำยังไงทำยังไงก็คือ เรียกร้องให้สวมาลงมติ หนุน รัฐบาล ที่ได้เสียงข้างมาก หนุนพรรคการเมืองที่ได้เสียงข้างมาก ในสภาผู้แทน และถ้ายังมันไม่ได้ก็ใจเย็นๆใจเย็นๆกันนะครับ มีเวลาก็อีกปีเดียว อีกปีเดียวสวก็จะจะหมดอำนาจไป คราวนี้ตั้งได้แน่นอน ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ ก็ควรจะรอได้สิ ถ้าบอกไม่รอให้ตั้งซะเลย ก็ต้องเลือก ว่าจะตั้งรัฐบาลแบบไหน ไม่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 เตะหมูเข้าปากหมาเลยถ้าถ้าลองเปลี่ยนสูตรลองลองเปลี่ยนสูตรเป็นว่าเอาส่วนใดส่วนหนึ่งไปร่วมกับ พรรคร่วมรัฐบาลเดิม นะครับอันนั้นแหละอันนั้นแหละเตะหมูเขานั่นแหละไม่รู้ตัวเองจะไปเป็นหมูเข้าไปในปากหมา <laughs> เพราะว่า มันจะไม่ได้ประโยชน์อะไร อันนี้คือไม่ใช่ว่าที่ผมพูดเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าต้องการจะรวนไม่ต้องการหรือ จะบอกว่าไม่ต้องไปร่วมแก้ปัญหาประเทศ แต่ว่าการจะแก้ปัญหาประเทศ ต้องดูที่ต้นตอของปัญหา ว่าเก้าปีมานี้มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการยึดอำนาจมันจะเกิดจากการสืบทอดอำนาจมันเกิดจากการสืบทอดอำนาจโดยใช้สวที่คนคนเดียวตั้งแล้วมาเลือกนายกแล้วก็บริหารประเทศเสียหาย และเวลานี้ประชาชนเขาบอกว่าไม่เอาแบบนี้แล้ว สองปอเนี่ยคืออยู่ในพรรคการเมืองสองพรรคที่ประชาชนบอกไม่เอาแล้ว เขาไม่มีที่ยืนทางสังคมแล้วเราจะไปชุบชีวิตเขาทำไม ใช่ไหมครับก็ให้เป็นไปตามคำตัดสินของประชาชน แต่มันยังติดอยู่สามร้อยสิบกว่าเสียงซึ่งธรรมดา ในประชาธิปไตยที่เป็น เป็นสากลเนี่ย ต้องตั้งรัฐบาลได้แล้ว แต่ที่ตั้งไม่ได้ก็เพราะสวยังไม่ยอมใช่ไหมครับก็ต้องแก้ตรงนี้ ทีนี้ถ้าไม่อย่างนี้เอาลองช่วยกันคิดว่าแล้วมีวิธียังไง มีวิธีออกยังไง ถ้าหากว่าไม่ไม่ถ้าถ้าไม่ให้พรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยที่รวมกันได้สามร้อยสิบกว่าเสียงนี้แพ็กกันไว้ ถ้าไม่ให้ทำอย่างนี้ จะให้ทำยังไงทำแล้วมีสูตรไหนที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศ ผมผมนึกไม่ออก ก็เวลานี้คือ ปิดสวิตช์เนี่ยมันมันเหมือนจะปิดได้แล้วใช่ไหม เพราะเขาเขาจะรู้สึกว่าถ้าเขาไปร่วมกันเลือกพลเอกประยุทธ์อีกเนี่ยมันไม่ไหว มันฝืน ฝืน เสียงประชาชนเกินไปเพราะนั้นก็เลย สวิตช์ถูกปิด แต่สวิตช์ถูกปิดแล้วมันแก้ไม่ได้เพราะว่าการงดออกเสียงมันเท่ากับการขัดขวางการตั้งรัฐบาลนั่นเอง นะมันมันแปลกนะงดออกเสียงไม่ใช่เป็นกลางอย่าไปเข้าใจผิดว่าการงดออกเสียงคือวางตัวเป็นกลาง งดออกเสียงก็คือทำให้การตั้งรัฐบาล ของพรรคการเมืองที่ที่ได้เสียงส่วนใหญ่ของประเทศไปแล้วเนี่ย ตั้งไม่ได้ ทีนี้เขาบอกว่างั้นก็พรรคการเมืองก็ไปหาให้พอ ทางพรรคการเมืองที่เขารวมกันได้สามร้อยสิบกว่าเสียงเขาก็บอกว่า ถ้าไปรวมแล้วเอามาอีกสมมติเอามาอีก เจ็ดแปดสิบ อะไรเงี้ยนะ มันก็จะกลายเป็น เกินสามร้อยเจ็ดสิบหกเป็นสามร้อยแปดสิบอะไรแบบนี้ มันก็จะมีปัญหา เรื่อง ฝ่ายค้านก็จะตรวจสอบยาก ฝ่ายค้านจะพลัง พลังจะน้อย และในความเห็นผมก็คือว่าที่เป็นปัญหามากก็คือ จะถูกมองว่าจะถูกกล่าวหาอีกแหละว่าเป็นเผด็จการรัฐสภา รัฐสภานะที่ประชุมร่วมของรัฐสภา มีอำนาจ และหน้าที่ในการที่จะต้องลงมติ ในเรื่องสำคัญของประเทศ บางเรื่อง ที่สำคัญมากๆเช่น การที่จะเปลี่ยนท่าทีในต่อต่อสนธิสัญญาระหว่างประเทศ การจะประกาศสงคราม อันนี้เป็นเรื่องของเสียงข้างมากในรัฐสภา ถ้าพรรคการเมืองรวมตัวกันแล้วได้เสียงเกินสามร้อยเจ็ดสิบห้า มันก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกันที่จะถูกคนมองว่าเฮ้ย ต่อไปนี้ถ้าคุณจะประกาศสงครามหรือไม่ประกาศสงครามเนี่ยขึ้นกับ พรรคร่วมรัฐบาลอย่างเดียวเลยนะ ไม่ต้องฟังเสียงใครอีกแล้วไม่ต้องหารือฝ่ายค้านไม่ต้องหารือสวอะไรทั้งสิ้น มันก็ไม่ดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นที่ฝ่ายค้านเขามองเขาก็ก็มีเหตุผล นะ ที่จะไปรวมสสมากันเยอะเกินเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ แล้วรวมรวมอีกแบบหนึ่งก็รวม รวมแล้วแตกกัน แตกกันแล้วก็ไปรวมมันก็ไม่เกินมันอาจจะ แล้วมีสวด้วย สวมาร่วมด้วยคราวนี้ก็ต้องถามว่าแล้วสวมามามาหนุนเพราะอะไรอีก นะ ในเมื่อไม่ได้ อาจจะเสียงไม่ไม่ใช่ข้างมากไม่ใช่เสียงมากเท่าไหร่แต่สวมารวมแล้วตั้งได้อันนั้นมันก็จะกลายเป็น ก็จะมีปัญหาไป ไปอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ จะว่า deadlock มันก็ ก็คล้ายๆจะเป็น deadlock เพราะมันยังตั้งไม่ได้ใช่ไหมถ้าสวเขาเกี่ยงแบบนี้ก็ตั้งไม่ได้แต่ถ้าสวมีส่วนหนึ่งมาเพียงพอก็ตั้งได้ ปัญหามันจึงมาอยู่ที่ว่า ผู้ที่เห็นว่า ประเทศมีความจำเป็นต้องมีรัฐบาล ต้องมาช่วยกันคิด เช่นนักธุรกิจทั้งหลาย จะเป็นสภาอุตสาหกรรมหอการค้าหรือนักธุรกิจอิสระอะไรทั้งหลายก็ตาม ต้องมาช่วยกันคิด ว่า จะทำยังไงเมื่อการเมืองเป็นแบบนี้ จะทำยังไงถึงจะได้รัฐบาลนี่ข้อแน่นอนเขาต้องการให้ได้รัฐบาลใช่ไหมครับ แต่ว่า ก็ควรจะเข้าใจปัญหาของของการเมืองประเทศนี้ด้วยว่ามันมีพัฒนาการมาอย่างไร มันมีปัญหาใหญ่ของมันคือการสืบทอดอำนาจเผด็จการ ถ้ามาคิดสูตรง่ายๆว่าเอาเถอะนะตั้งยังไงก็ได้ แล้วก็จะได้ให้มีรัฐบาลขึ้นมาเถอะ มันก็ มันมันถ้าคนที่เขามองปัญหาของประเทศ ว่าเป็นปัญหา การสืบทอดในเผด็จการเขาก็จะไม่เห็นด้วยเขาจะไม่ตั้งให้เขาก็จะไม่ตั้งตามนั้น เพราะฉะนั้นนักธุรกิจอาจทำความเข้าใจและคงจะต้องสื่อสารกับสวที่ยังเห็นแก่บ้านเมือง ให้ช่วยกันลงมติ ไม่ใช่ลงมติเลือกนายกนายขอเพราะชอบหรือไม่ชอบ แต่ว่าเลือก ตามเสียงข้างมากของประชาชน มันเป็นเรื่องเหตุผลที่อธิบายได้